สวัสดีค่ะ ง่ายๆกับยาย SOPIN นะคะ เที่ยงนี้เราทำก๋วยเตี๋ยวหลอดกินกันค่ะ สืบเนื่องจากเส้นใหญ่ของเรานี่ เหลือจากผัดซีอิ๊ววันก่อน แล้ว มี เต้าหู้แผ่น2แผ่น ซื้อติดตู้เย็นไว้ แล้วก็มีหมู ส่วนถั่วงอกนี้เป็นถั่วงอกที่ยายทำเองค่ะ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ สำหรับน้ำจิ้มก็ทำเอง นะ ใส่ตู้เย็นไว้เช่นกัน อันนี้ไม่ยาก ถ้าใครอยากจะทราบก็ถามมาได้ค่ะ ทีนี้ ง่ายๆ วันนี้ก็เราเตรียมเต้าหู้หั่นเป็นแบบนี้ค่ะ หั่นเป็นแบบนี้สำหรับหมูวันนี้ยายก็ใช้หมูสันนอกแล้วก็สไลด์บางๆ ไม่ยากเลย เราก็แค่ เอาหมูไปรวนใส่ดอกเกลือ ใส่ซีอิ๊วดำไปหน่อยนึง นะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย ใส่ซอสฝาเขียว ส่วนเต้าหู้นี้เราก็หลังจากหั่นแล้วก็ใส่ลงไปเลยต้มไปเลยค่ะ ใส่น้ำไม่มาก คลุกคลิก ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนกว่าหมูจะสุก วันนี้ยายใส่ หอมใหญ่ไปด้วยค่ะ หอมใหญ่ไป1หัว นะ ก็ทำแบบง่ายๆแค่นี้เอง อันนี้คือไส้มัน นะ แค่นี้เราใช้หมูสไลด์บางๆ เป็นหมูสันนอกนะ จากนั้นสำหรับเส้นใหญ่เราก็ เอาไปเวฟ ทีนี้แค่นี้ไม่พอเรากินกัน2คน ยายก็มีเส้นหมี่ข้าวกล้องก็ไปแช่แล้วก็ไปลวกไว้ ก๋วยเตี๋ยวหลอดนี่เราเป็นก๋วยเตี๋ยวคลุกค่ะก๋วยเตี๋ยวหลอดแต่ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวคลุก สำคัญที่น้ำจิ้มที่เราทำไว้รสแซ่บค่ะ อันนี้ผักกาดหอมก็ซื้อติดตู้เย็นไว้ ปกติจะมีผักชีด้วยนะเดี๋ยวเวลาจัดจานยายก็จะไปเก็บผักชีที่แปลงหลังบ้านค่ะนะ กระเทียมเจียวก็เจียวไปใหม่ๆทีนี้เราก็มาจัดจานกันเลยค่ะ นะสำหรับก๋วยเตี๋ยวคลุกอันนี้ อันนี้คือ ผักกาดหอม เนี่ยจัดจาน เส้นใหญ่ ใส่เส้นใหญ่ ใส่เส้นใหญ่ลงไป ก็คงหมดนะคะเส้นใหญ่นี้ เดี๋ยวยายก็จะกิน เส้นหมี่นะ เส้นใหญ่ ใส่ไปหมดเลยค่ะ อันนี้คือไส้ ใส่ลงไป ใส่เยอะได้ค่ะ รสต้องเข้มข้นนะคะรสเข้มข้น น้ำก็แทบจะไม่มีแต่ว่าไม่แห้งสนิทนะคะ นี่ ก๋วยเตี๋ยวนี้เราดัดแปลงทุกครั้งยายทำไส้ยายก็จะ ใส่หมูสับ นะอาจจะใส่เห็ดหอมวันนี้เห็ดหอมไม่ได้ใส่แค่นี้เอง ใส่แค่นี้เยอะเลยใส่เยอะหน่อยเน้นเต้าหู้ค่ะ เต้าหู้2แผ่น นะแผ่นละ12อย่างถูกนะบางเจ้าก็แผ่นละ15นะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ ถั่วงอกดิบก็มีแต่นี้เราลวกนะลวก แต่กินสนิทใจเราลวกเราเพาะเองค่ะ เนี่ยแค่นี้เอง แล้วเราก็ใส่กระเทียมเจียว กระเทียมเจียว สำหรับน้ำนะสำหรับน้ำ ยายก็จะราดลงไปเลยค่ะเพราะเดี๋ยวเสิร์ฟให้คนที่บ้านเลยนะคะ เราทำเก็บใส่ขวดไว้ ราดเลย ราดใครจะทานมากทานน้อยเดี๋ยวเติมได้ นะ น้ำก๋วยเตี๋ยวหลอดนี่เราทำเก็บไว้ได้เป็นเดือนๆนะคะ เพราะว่าสูตรของเราเนี่ยยายไม่ได้ใส่น้ำเลยนะคะนี่เป็นน้ำส้มสายชู นี่แค่นี้ ใส่กระเทียมเจียวอีกหน่อย เห็นไหมก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดนะ แล้วเดี๋ยวเราตกแต่งด้วยผักชีอีกนิดนึง ปกติถ้ามีเวลายายก็จะเอางาขาวไปคั่ว แล้วก็มาใส่ ก็เพิ่มรสชาติความมันเป็นธัญพืช อันนี้แค่นี้พอ นะความเผ็ดไม่เผ็ดขึ้นอยู่กับน้ำจิ้มค่ะ นะบางคนก็อาจจะเอาพริกป่นใส่ก็แล้วแต่ก็ได้ก๋วยเตี๋ยวง่ายๆนะเป็นอาหารเที่ยงของวันนี้ค่ะ ทานกันนะคะ ก๋วยเตี๋ยวคลุกค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดแบบคลุกยายก็จะเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวคลุกเลย ทุกอย่างหลายอย่างที่เราทำเองนะคะ ประหยัดอร่อยถูกใจชูรสไม่มี ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงโชคดีในทุกทุกเรื่องค่ะ สวัสดีค่ะ